เครื่องเกม Emulator Anbernic อีกเช่นเคยนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรุ่น อาร์ จี สี่สิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ H นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้ครับผม ก่อนที่ไปดูตัวเครื่องนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฝากร้าน Sponsor ของผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ก็เป็นร้าน Keep-On Gadget นะครับ ก็มีเครื่องเกม Emulator ค่อนข้างหลากหลายราคานะครับ ไปตั้งแต่พันกลางๆ ไปจนถึงแบบ High End ก็เข้าไปดูเลือกซื้อได้นะครับ โดยทุกเครื่องที่ซื้อจากร้านนี้จะรับประกัน ศูนย์ไทย หนึ่ง ปี แล้วก็จะมีพวกของแถม Official ต่างๆ ให้ไปด้วยนะครับ ก็ที่สำคัญคือมีประกัน หนึ่ง ปีนะ สามารถเคลมแล้วก็ส่งซ่อมบริการหลังขายก็ดีนะครับ เพราะว่าเป็นร้านไทยส่งจากไทยครับ ก็ฝากร้าน Keep-On Gadget ไว้ด้วยนะครับ เริ่มแกะกล่องเจ้าตัว อาร์ จี ศูนย์ เอ็กซ์ H ตัวนี้นะครับ กล่องตามสไตล์ Anbernic เลยนะ มีสีขาวๆแล้วก็มีรูปตัวเครื่องอยู่ด้านหน้านะครับ สีตัวเครื่องจะมีสีเทาสีน้ำสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ตัวที่ทางร้านส่งมาให้เรารีวิววันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ เปิดออกมาก็จะมีโฟมนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเกมนะครับ สีดำแบบนี้นะครับ อยู่ในซองนะครับ เหมือนเดิมครับ มีสายชาร์จนะ สายชาร์จแล้วก็คู่มือนะครับ สายชาร์จเนี่ยก็เป็น Type A to Type C เหมือนเดิมนะครับ สายสีดำแบบนี้นะครับ ให้ดู อุปกรณ์เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ในส่วนของคู่มือนะครับ ก็อันนี้อยากให้ดูนิดนึงนะ เพราะว่ามันมีประโยชน์ <laughs> บางคนไม่ดูเลยนะครับ เดี๋ยวเราดูคู่มือของตัวเครื่องนิดนึงนะครับ มันมีภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะ อยากให้ดูตรงนี้นะครับ ก็ในส่วนของการใช้งานเนี่ย ถ้ามันเป็นเวลาเราชาร์จนะ หรือว่าบอกสถานะต่างๆ อย่างเช่นสีเหลืองก็ชาร์จ สีแดงก็แบตจะหมดแล้ว สีเขียวก็กำลังทำงานนะครับ โอเค แล้วก็บอกพวกปุ่มอะไรอย่างนี้นะครับ คีย์ลัดอะไรอย่างนี้นะครับ เรามาดูสเปคคร่าวๆกันนะ ก็มีหลายช่องพูดไปแล้ว แต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึง จอเนี่ยสี่นิ้วนะครับ เป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับ Panel เป็น ไอ พี เอส แล้วก็เป็น โอ ซี เอ นะครับ เป็นเขาเรียกว่า Full Lamination นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบคูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ดูจากสัดส่วนเนี่ยมันจะประมาณ สี่ต่อสาม นะ แต่ว่าในสเปคเนี่ยเขาไม่บอก แต่ว่ามันไม่ได้ถึงกับ wide screen นะครับ ก็ประมาณ สี่ต่อสาม อันนี้ผมดูนะครับ แล้วก็โดดเด่นมาด้วยนี่เลยนะ ไฟแบบ RGB วงแหวนทั้งสองข้างนี้เหมือนรุ่นพี่อย่างตัว อาร์ จี คิว นะครับ ก็ไฟเนี่ยไม่ได้สวยแพ้แตกจากรุ่นพี่เลยครับ ก็ค่อนข้างสวยงามเลย ตัดกับสีดำนี่ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ ตัวเครื่องปุ่มให้ดู layout ของปุ่มนะ ล็อกอยู่ฝั่งสองฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มเนี่ยจะเป็นดำหมดเลยนะ ไม่มีอะไรตัดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ปุ่มเมนูเมนูตรงนี้นะครับ select start อ่าตรงนี้ฝั่งขวา อ่าเลี้ยวจะเป็น X A B Y นะครับ แล้วก็ปุ่ม D-pad จะอยู่ เยื้องๆก็ จับถนัดดีนะ ก็ไม่ถึงกับถนัดขั้นสุดแต่ว่ามันไม่ได้มีแบบพวกรองรับอุ้งมืออะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูทีละส่วนนะครับ อ่าด้านบนจะมีเป็นปุ่ม power ลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับอ่าไฟ indicator นะแสดงสถานะแล้วก็ช่องชาร์จปุ่ม restart นะครับ ช่อง mini เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้ต่อจอได้นะครับ ต่อจอคอมพิวเตอร์ต่อจอทีวีอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วก็ อ่า แอล หนึ่ง แอล สอง นะครับ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เป็นลักษณะจะเป็นแบบคลิกๆทั้งหมดนะครับ จะไม่ อ่าไม่ใช่ปุ่มนุ่มนะ แล้วก็ตัว L เนี่ยกับตัว R ก็ L หนึ่ง แอล สอง อาร์ สอง นะ ก็จะเป็นแบบคลิกเหมือนกันนะครับ จะไม่ได้แบบเป็นไล่ระดับเหมือนพวกราคาสูงๆนะครับ ก็ตามราคานะ วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ งานประกอบโอเคนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีเป็นช่องหูฟังนะครับ แล้วก็ ลำโพงสองฝั่งด้านล่างแบบนี้เป็นสเตอริโอนะครับ micro เอส ดี card นะครับ ตัวเครื่องจะให้หกสิบสี่กิกมานะครับ แล้วก็ทั้งสองช่องรองรับที่ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ นะครับ ด้านหลังมีสกรีน โมเดลแล้วก็เป็น ยี่ห้อนะครับ ประมาณนี้นะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่มี ปุ่มอะไรนะครับ อ่าส่วนสเปคคร่าวๆก็ ซี พี ยู เอช เจ็ดร้อย นะครับ เป็น Quad Core เป็น ARM Cortex เอ ห้าสิบสาม นะครับ หนึ่งจุดห้า กิกนะครับ ในส่วนของความเร็ว speed นะครับ แรม หนึ่งกิกะไบต์ แล้วก็รองรับ Wi-Fi ที่ สองจุดสี่ กิกนะครับ แล้วก็ ห้า กิก Bluetooth สี่จุดสอง นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกับตัว จอยนะครับ controller ได้ผ่านระบบบลูทูธนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เล่นได้ต่อ หนึ่ง ชาร์จก็ประมาณ หก ชั่วโมงนะครับ หน้าตา ยู ไอ หรือว่าซอฟต์แวร์ครับ ตัวนี้ก็ เป็นระบบ Linux นะครับ ครอบทับด้วย RetroArch เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ Setting กันก่อนนะครับ ที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือมีตัว ไฟนะครับ ไฟ วงแหวนนะ เดี๋ยวเราไปดู กันค่าส่วนนี้กันเลยนะ ไฟนะครับ อ่าอยู่ในส่วนของ แอล อี ดี Setting นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็เลือกโหมดได้นะครับ นี่ก็จะมีโหมด ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็น Breathing นะครับ อ่า Light Fast Breathing Light Medium Breathing Light Slow นะ Simulator Phantom อันนี้ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ Double Joystick Shading Light นะครับ โอเค ก็เป็น Monochromatic Rainbow หรือประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Multicolor Rainbow นะครับ ก็ มีโหมดให้เล่นประมาณนี้นะครับ ส่วนผมคิดว่าก็เป็น ไอ้ Multicolor Rainbow แหละสวยสุดละ มันเป็นหลายสีสลับกันไป นะครับ อ่าเราก็จะเป็น Brightness นะครับ ปรับความสว่างได้สูงสุดเนี่ยประมาณ สองร้อยห้าสิบห้า ไม่รู้ว่านี่มันคือหน่วยอะไรนะ มันปรับได้ตั้งแต่ศูนย์ถึง สองร้อยห้าสิบห้า เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะความสว่างแล้วก็มีความ speed นะครับอ่าเร่งให้มัน หมุนเร็วหมุนช้าอะไรประมาณนี้นะครับก็ ในส่วนของการตั้งค่าไฟ ตัว อ่าอนาล็อกก็มีประมาณนี้มันจะไม่ละเอียดเท่าตัวรุ่นพี่อย่าง อาร์ จี คิว นะครับ โอเคแล้วก็มีอะไรอีก อ่ามีสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi Bluetooth หรือว่าจะเป็น Moonlight Shadow Cast ได้นะครับ ในส่วนของการ อ่าเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตนะ อ่าส่วนอื่นก็เป็นพวกตั้งค่า ธรรมดาครับอันนี้ก็ความสว่างเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าระดับนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะอันนี้คือ setting คร่าวๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูในส่วนของ ตัว แอปที่มีไว้ทั้งหมดนะจะมีตัว Game Room RetroArch Game แล้วก็มี App Center นะ Favorite Game แล้วก็เป็น History นะครับ อ่า Search นะครับ Setting ประมาณนี้นะในส่วนของ อ่าเมนูนะครับเราดูใน RetroArch Game นะครับว่ารองรับเกมอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก็มี PSP พี เอส วัน นะครับ เอ็น ดี เอส เอ็น หกสี่ ค่อนข้างครบนะครับแล้วก็เป็นพวก Dreamcast อะไรพวกนี้นะ อ่า Game Boy จี บี เอ จี บี ซี นะครับ Wonder Swan อะไรอย่างนี้พวกนี้มาหมดนะครับ เอ็น จี พี ซี อ่า Sega เอฟ ซี นะครับ ก็เป็น อะไรเนี่ย บี บี Wonder Swan Color นะครับก็สุดท้ายก็เป็นพอร์ตเกมนะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของพอร์ตเกมนะก็จะมี การอัปเดตนะครับ เครื่องนี้ถ้าซื้อ จาก Anbernic หรือว่าจากร้าน แล้วไม่เลือกลงเกมเพิ่มนะครับจะได้เกมแบบนี้เลยนะครับก็จะมีนี่ เกมใหม่ที่เพิ่มเข้ามาเป็น จี ที เอ สาม นะครับ Grand Theft Auto สาม แล้วก็ Stardew Valley นะครับที่เพิ่มเข้ามานะถ้าจำไม่ผิด ในส่วนของ Anbernic นะครับมันก็มีข้อดีก็คือ เขาจะปล่อยตัวเฟิร์มแวร์ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราสามารถ อัพเฟิร์มแวร์เองได้นะครับแต่มันก็ไม่ใช่แบบ ต่อ Wi-Fi แล้วครับเนี่ยมันต้องถอดเมมมาแล้วก็มีการ flash card อะไรพวกนี้นะก็ ค่อนข้างจะ มีขั้นตอนอยู่นะเดี๋ยวเราไปชม test เกมของเจ้าเครื่องนี้นะครับก็จะ test ให้ดู หลักๆก็เป็น PSP เลยนะครับ
We're now all set. Carrick. And he just leant back and put that ball well clear of goal.
Well, I think that shows their intent. First shot of the game, and in the first five minutes.
Denisov. Rooney. Never mind the distance, he's had a go. Looks like he got underneath that one a little. He knows.
ในราคา เริ่มต้นประมาณ สองพันแปดร้อย ผมมองว่าราคานี้เนี่ยเล่น PSP ได้ลื่นขนาดนี้ก็ถือว่าทำได้ดี นะครับ เปรียบเทียบกับราคาก็จะมีตัวอื่นที่น่าสนใจก็เป็นพวก อาร์ จี สามห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส พี นะตัวนั้นแต่ตัวนั้นจะเป็นแบบฝาพับความ เป็นเครื่องเกมมันจะคนละสไตล์กัน ถ้าเรานำเงิน สองพันแปดร้อย ไปซื้อเครื่อง PSP มันแตกต่างกันไหมนะครับ ก็ถ้า PSP มันจะเล่น Emu ได้ไม่เยอะนะครับอันนี้เป็นเครื่องเล่น Emulator แต่มันก็จะ เล่นได้หลายเกมกว่าเล่นได้หลายเครื่องเล่นกว่านะครับ เช่น NDS อะไรพวกนี้นะครับ เอ็น หกสิบสี่ อ่า เอฟ ซี จี บี เอ อะไรพวกนี้ ตัว PSP ก็เล่นได้เหมือนกันนั่นแหละ หมายถึงว่าลง Emu ได้นะครับ แต่ว่า มันก็ ต้องเพิ่มเมมเพิ่มอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้มันสะดวกกว่านะครับ อ่า ทีนี้ ถ้าเทียบกับ PSP อีกเรื่องหนึ่งก็คือในส่วนของแบตเตอรี่นะ ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยมัน แบตมันอึดกว่า PSP ค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ การควบคุมหรือว่าหลอกอะไรเงี้ยมันใช้งานง่ายกว่า PSP นะครับ แต่ถ้าเทียบ เล่นเกม PSP แข่งกันยังไง PSP ก็ชนะอยู่แล้วครับ เพราะมันมันเป็นเครื่องเล่นเกม PSP นะ ยังไง Emu ก็สู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่บางเกมข้อดีคืออะไรนะครับ ก็คือเราสามารถอัปเกรดสเกลได้ อย่างเช่นเกม Dragon Ball ที่ผมเล่นไปนะครับ อย่างถ้า PSP เนี่ยความละเอียดมันไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับ ก็ พอเรามาเล่นบน Emu เนี่ยเราสามารถปรับความละเอียดเพิ่ม ความคมชัดของ ตัวเกมได้นะครับโอเคก็ สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเทียบไปกับ PSP แล้วกัน แล้วก็เพราะว่า หลายๆคนมองเครื่องนี้ก็จะเอาไปเล่น PSP ส่วน Emu อื่นๆก็ลองลงมาถ้าพี่เล่น PSP ไหว คือเครื่องอื่นมันสบายๆ อยู่แล้ว นะครับ ในส่วนของเจ้า อาร์ จี สี่สิบ เอ็กซ์ เอ็กซ์ H ตัวนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถ ส่งคำถามมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสตอบหรือว่าสามารถหาคำตอบได้ก็จะ พยายามตอบให้ครบทุกคอมเมนต์แล้วกันนะครับ สุดท้ายก็ ฝากร้าน Sponsor ของเราเหมือนเดิมนะครับ Keep-On Gadget เดี๋ยวลิงก์จะแปะแปะไว้ที่ ตัว description แล้วก็ที่คอมเมนต์แรกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ